สวัสดีค่ะทุกคน โค้ช Wassana Stojanovski ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ โค้ชก็เป็นทั้งคนสอนและก็เป็นทั้งคนแบ่งปันที่อยู่ในคลาสเรียนวิชามนุษย์เนรมิตคุณก็เป็นได้ Key to Success นะคะ ซึ่งสิ่งที่โค้ชแบ่งปันค่ะก็คือ 10 เคล็ดลับหนทางสู่ความมั่งคั่งนะคะ และค่ะเราก็จะมีการที่จะทำการบ้านกันนะคะ และโค้ชค่ะก็อยากจะทำไปกับนักเรียนไปกับลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านนะคะ ซึ่งโค้ชค่ะเลือกข้อที่ 10 มานะคะ เพื่อที่จะออกมาแบ่งปันมาให้ความรู้กับทุกคนทุกท่านค่ะ เพื่อที่ทุกคนทุกท่านจะสามารถเอาความรู้เนี่ยค่ะ ไปใช้ self talk ไปพูดกับตนเองค่ะ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง เพื่อเติมเต็มให้ข้างในให้โลกจิตวิญญาณภายในเนี่ยค่ะ เขาสามารถได้รับทุกมิติเลยในสิ่งที่คุณกำลังบอกเขานะคะทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้น อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ การพูดสิ่งดีๆกับตนเองเป็นสิ่งที่จะทำให้เราค่ะ เดินหน้าสู่ความสำเร็จเร็วๆมากขึ้น เพราะว่าเรามั่นใจในตนเองค่ะทุกคนค่ะ และค่ะสิ่งที่โค้ชจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 10 ค่ะ ที่เราทุกคนนะคะ เรียนด้วยกันไปกับลูกศิษย์นะคะ โค้ชก็ทำการบ้านไปด้วยกันเลยนะคะ และข้อนี้ค่ะเราจะมาใช้ self talk ไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ใครที่อยากจะเอาไปใช้กับตัวเองนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เอาไปช่วยบอกผู้คนเอาไปสอนเอาไปแบ่งปัน ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ และเรามาฟังกันค่ะว่าข้อที่ 10 เราจะใช้ self talk กับตัวเรายังไงบ้างนะคะ ให้คุณค่ะยกมือขึ้นมาแล้วเอามือทาบใจค่ะ และให้พูดแบบที่โค้ชพูดนี้เลยค่ะ หรือคุณค่ะอยากจะจดนะคะ และก็เอาไปฝึกกับตัวเองที่หน้ากระจกก็ได้เลยนะคะ หรือจะเอาไปฝึกพูดก่อนนอนหรือตื่นนอนได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้ววันที่คุณจะทำงานนั่นแหละ ตอนเช้าขึ้นมานี่ค่ะ คุณพูดยิ่งจะทำให้คุณค่ะ มีพลังมีความสุขในการแบ่งปันในการมอบความรู้ในการออกไปนำเสนอสินค้าในการออกไปนำเสนอสินค้าของคุณธุรกิจของคุณให้กับผู้คนคุณจะมีความสุขมากเลยค่ะ เอาข้อนี้ไปท่องนะคะ และข้อนี้นั่นก็คือ ฉันเป็นที่รักใคร่ของทุกคนบนโลกใบนี้ ฉันมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ คำพูดของฉันมีไว้เพื่อยกคนให้สูงขึ้น ไม่ใช่กดคนลงต่ำ เอาเคล็ดลับข้อนี้ไปใช้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วคุณฝึกท่องกับตัวเอง ฝึกท่องกับตัวเองทุกวันนะคะ แล้วคุณจะมีความภูมิใจในตัวเอง แล้วคุณจะมีความรักตัวเองมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ เป็นเคล็ดลับของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก และคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ เขาใช้กันก็คือการพูด self talk กับตนเองนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนนะคะ เอาไปลงมือทำเอาไปลงมือปฏิบัติ และทำอย่างต่อเนื่องทำทุกวันนะคะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนค่ะ โค้ช confirm 1,000,000%ค่ะ จากสิ่งที่โค้ชค่ะ ประสบความสำเร็จมีรายได้ 6 หลักมาตั้งแต่อายุ 24 ปีนะตอนนี้อายุ 40 ปี โค้ชยังสามารถที่จะมีรายได้ 6 หลัก ซึ่งสิ่งที่โค้ชค่ะเอามาแบ่งปันทุกคนทุกท่านค่ะ โค้ชรักในการเรียนรู้รักในการพัฒนาโค้ชก็ไปสะสมไปเอาความรู้จากครูบาอาจารย์นะคะ ที่เขาแบ่งปันไว้นะคะโค้ชก็ไปแกะรอยนะคะ แกะรอยนักพูดระดับโลกไปแกะรอยคนสำเร็จนะคะ ซึ่งไปนั่งแกะไปนั่งฟัง และก็ได้บทความนี้ค่ะ มาแบ่งปันให้กับทุกคนทุกท่านค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านค่ะ เอาไปใช้เอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อนะคะ รักทุกคนและปรารถนาดีกับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนค่ะสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจนะคะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ กดคอมเมนต์กดแชร์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนของเราบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะหนึ่งการแชร์ของคุณค่ะ เป็นการที่จะช่วยเหลือผู้คนได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่รับชมรับฟังขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ รักทุกคนและปรารถนาดีกับทุกคนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย